ยิวฉัตรมงคลโพสต์ฟาดแรงถึงใครกลางดึกปมด่าคนเพื่อคอนเทนต์เจ้าตัวไม่ตลกด้วย ด้านแฟนคลับคอมเมนต์สนั่นเฟซบุ๊กทีเดียว ต้องบอกได้เลยว่าเป็นครอบครัวและคู่รักที่อบอุ่นสุดๆสำหรับคู่ของนักร้องสาวเจนนี่รัชนกกับสามี ยิวฉัตรมงคลที่มีโซ่ทองคล้องใจเป็นลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องยูจิน ซึ่งทั้งคู่ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันอย่างมากมาย และหลายๆ ครั้งที่เจอเรื่องราวดราม่าถาโถม แต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้แต่ก็มีบางครั้งที่ก็ทนไม่ไหว ถึงขั้นต้องออกมาโพสต์ระบายผ่านโซเชียลอยู่หลายหนเช่นเดียวกัน ยิวฉัตรมงคลฟาดใคร ปมด่าคนเพื่อคอนเทนต์ ล่าสุดดูเหมือนจะเกิดเรื่องดราม่าขึ้นอีกครั้งเมื่อยิวฉัตรมงคลได้ออกมาโพสต์ระบายความในใจ พร้อมฟาดแรงถึงใครบางคนในช่องทางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความว่า สมัยนี้การด่าคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเพื่อเอาคอนเทนต์ มันกลายเป็นเรื่องน่าชื่นชมไปแล้วหรอครับ คนที่โดนด่าเขาไม่ได้รู้สึกดี และไม่ตลกด้วยเลย สักนิดนะครับ เกลียดกันจริงเขาไม่พูดถึงกันครับ พูดจากใจเหมือนกัน อีกทั้งยังได้เขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ของตนเองว่า การกระทำและคำพูดโอเอ็กโตรจะน่าเกลียดเลยครับ ไม่เห็นตลกเลยสักนิด ด้านแฟนคลับต่างโร่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย อาทิ คนพูดตรงกับคนพูดไม่มีมารยาทมันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่ หาแสงค่ะ คนโดนไม่ตลกกอ คนแบบนี้ทำอะไรไม่เจริญหรอกคนดีเขาไม่ด่าใครหรอกไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจคนที่คอยด่าแต่คนอื่นพวกนี้ สักวันกรรมตามสนองที่มีคนอื่นมาเอาแต่ด่าตนเอง จริงค่ะ ทั้งที่รู้ว่าเจนนี่โดนคนจับผิดอยู่แล้ว แล้วตัวเองก็รู้ว่าเจนนี่ต้องอดทนมากแค่ไหน นี่แหละที่เขาพูดยิ่งใกล้ยิ่งดูแคลน สนิทแค่ไหนก็ควรให้เกียรติกันค่ะ สู้ๆนะเจนนี่เพราะเธอดังไงคนถึงอยากเอากระแสเห็นเป็นข่าวไวรัลแล้ว แวบแรกที่เห็นนี่ก็ยังแบบห้างงเลยค่ะ ชอบยิวตรงที่เป็นสามีที่ออกตัวปกป้องภรรยาตลอด เธอมันสุดยอดไปเลยยิว เจนนี่คือผู้หญิงที่โชคดีมากที่ได้ยิวเป็นสามี เอาฮาสนุกปากแต่ต้องไม่ทำร้ายคนอื่น เราดูตอนไลฟ์สดนะก็ตกใจ มารยาทวุฒิภาวะ ให้กำลังใจน้องเจนนี่และคุณยิวครับ